วันพฤหัส ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงนะโยมนะ ผาติกรรมสังฆทานชุดละ สองพัน บาท ห้า ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาท หก ชุด ผาติกรรมสังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาท สามสิบเอ็ด ชุดนะ สาธุ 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 ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมีจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโล โควินาสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีติ กายุโกภวะอภิวาทนาสีริ สนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ก็ขอให้ญาติโยมที่ทำบุญกระทางวัดท่าซุงออนไลน์มาก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมความปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็ขอ ทำบุญครั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อการเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ